ก็ต้องขอบคุณนะคะ หลายๆคอมเมนต์เลยที่เป็นคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ ที่บอกให้โหลดแอป บอกให้ตัดผ่านบัญชีนู่นนี่นั่นนะคะ ตอนนี้กันก็ทำในเรื่องของการตัดผ่านบัญชี โหลดแอปอะไรเรียบร้อยแล้ว ที่ตอนแรกกันไม่ทราบ คือกันไม่ทราบจริงๆ เพราะว่าปกติไม่เคยจ่ายอะไรพวกนี้มาก่อนนะคะ ปกติจะมีคนจ่ายให้นะคะ แล้วเราก็ไปเคลียร์ ในเรื่องของส่วนต่างทีหลังนะคะ ไปหักกันส่วนต่างทีหลัง คือกันไม่ได้แบบมีบิล แล้วก็มาสแกนจ่าย หรือว่าจะต้องไปจ่ายที่เซเว่น หรือไปจ่ายที่การประปาการไฟฟ้าอะไรเงี้ย คือไม่เคยเห็นบิลเลยนะคะ ทุกอย่างคือจะมีคนจัดการให้หมด แล้วเราก็มาเคลียร์ในส่วนต่างทีหลัง มันก็เลยทำให้เวลาที่เราย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่นะคะ ระบบต่างๆ คือเราอาจจะยังไม่ทราบ อันนี้มันก็เป็นความผิดของเราเองที่เราไม่รู้ว่าโอเค ในเรื่องของการที่เราเกินมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ ไม่ได้ไปจ่ายที่ประปา แล้วมันจะมีค่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ค้างชำระใช่ไหมแล้วจนกระทั่งเขาอะมา ตัดมาดน้ำไป อันนี้คือเราอะไม่ทราบจริงๆว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้คือเราก็ยังอยู่กับบ้านญาตินะคะ ไม่ได้อยู่บ้านตัวเอง พอมาอยู่บ้านตัวเองนะคะ หลายคนบอกเพิ่งไม่ คือแบบไม่รู้เลยเหรอว่าแต่ละเดือนเรามีค่าใช้จ่ายอะไร อ๋อ คือตรงนี้ทราบดีค่ะ พยายามจ่ายแล้วค่ะ จากทางแอปธนาคาร แต่เขาขึ้นข้อมูลว่าไม่สามารถชำระได้นะคะ เราก็ค่อนข้างมีงานค่อนข้างเยอะมากๆ มันเลยทำให้เราอะหลงลืมตรงนี้ไปจริงๆ คือลืมแบบลืมสนิทใจจริงๆ จนกระทั่งแบบ น้ำไม่ไหล เราก็เลยต้องรีบไปติดต่อที่การประปานะคะ เราไม่ได้โวยวายอะไร เราก็ไปติดต่อพี่เขา แล้วก็พี่เขาก็ให้คำแนะนำให้ข้อมูลมาค่อนข้างแบบน่ารักนะคะ แล้ววันนั้นพี่เขาก็มา ติดมาตรให้เลยนะคะ มาตอนแรกแบบบอกว่าจะมา 5 โมงเย็นแล้วก็มา 1 ทุ่ม เราก็รอเขาเนาะ คือแบบด้วยความที่เราไม่รู้กระบวนการของการทำงานของประปาว่าจะต้องยังไงนะคะ ส่วนเรื่องไฟฟ้านะคะ การเจอบิลตลอดนะคะ พี่เขาจะใส่บิลไว้คนละที่กับการประปา มันก็เลยทำให้การอะไม่ได้ลืมจ่ายในเรื่องของไฟฟ้าเนาะ มันก็แยกคนละส่วนกัน นะคะ ค่าเน็ตก็คือจ่ายปกติ เพราะว่ามันจะมีวันที่ เน็ตอะเขามาติดตั้งให้เรา เขาให้เราอะกด ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ มันเลยง่ายทุกอย่างคือ ถ้ามันอยู่ใน แอปพลิเคชัน มันอยู่ใน process ที่ณวันนั้นช่างมาทำให้เรานะคะ มันจะไม่ลืม แต่ในส่วนของตรงนี้คือที่โพสต์ลงไป เพราะว่าอยากจะบอกกับตัวเองนะคะ ไม่ได้อยากให้ใครที่แบบมาคอมเมนต์กับเราไม่ดีนะคะ รบกวนคอมเมนต์แบบน่ารักสร้างสรรค์ด้วยนะคะ สิ่งที่เราอยากจะคอมเมนต์ไป เพราะว่าหนึ่งอันนี้เป็นบ้านที่เราซื้อเป็นหลังแรกของเรานะคะ มันเลยเป็นความที่รู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นการสร้างตำนานที่แบบเราเพิ่งมาอยู่ แล้วมาดน้ำโดนยก คือเราทำได้ยังไง คือด้วยความที่เราไม่รู้จริงๆนะคะ อันนี้คือไม่รู้จริงๆ ไม่รู้แบบ เข้าใจคำว่าไม่รู้ไหม ไม่มีใครรู้ไปทุกเรื่องนะคะ แล้วก็ไม่มีใครที่แบบ ไม่ลืมอะไรไปทุกเรื่องก็คือเป็นไปไม่ได้นะคะ มันจะต้องแบบอยู่ในความแบบพอดีกับ การใช้ชีวิตเนาะต้องขอบคุณหลายๆคอมเมนต์ที่เป็นคอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ ตอนนี้กันก็ ไป connect กับแอปธนาคารไปดาวน์โหลดอะไรทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือเป็นบทเรียนมากๆ แล้วก็คงไม่มีครั้งหน้าที่เจ้าหน้าที่มา ตัดมาดน้ำมาดไฟอะไรแบบนี้แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ